สวัสดีครับ ผมนายวสุรัตน์ศรีนาม วันนี้ก็จะมาทำการทดลองนะครับ ก็เราจะเตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีน้ำนะครับ มีกระมัง แล้วก็สายยางครับ สวัสดีครับ เราก็จะมีแก้วน้ำใบนี้นะครับ ที่จะต้องใส่อันนี้ทีละ100นะครับ เทใส่ใน แล้วก็วัดนะครับ ว่าที100อันนี้ผมวัดมาแล้วนะครับ พอถึงเส้นเนี่ยก็จะมีเท่ากับ100มิลลิลิตรนะครับ ต่อไปก็เชิญรับชมได้เลยครับ แล้วก็หลังจากเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราได้น้ำมานะครับ มาใส่ในถังแล้วแล้วก็จากนั้นก็จะมีน้ำใส่กระมังเล็กน้อยนะครับ แล้ววิธีการต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการทดสอบความจุปอดนะครับ ก็เริ่มโดยการปิดอันนี้นะครับ แล้วก็ชึบ ก็ยกความนี้ ชึบ แล้วก็น้ำสังเกตดีว่าน้ำก็จะไม่ไหลนะครับ ก็จะได้ดังนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาสายยางนะครับ ยัดเข้าไปเลยนะครับ โอเค เรายัดแล้วนะครับ แล้วเราก็จะทำวิธีการในการเป่านะครับ ก็โดยทั่วไปนะครับ ความจุปอดทั่วไปก็จะมีอยู่ที่3นะครับผม3ลิตรก็เริ่มเลยนะครับ ช่วยใจแล้วก็ แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับตอนนั้นก็แตะไว้ที่ค่าไว้นะครับ แตะไว้ชึบ นะครับ แล้วผมสังเกตดีๆผมก็จะได้ประมาณ 3.1 เกือบ3 เลย3ลิตรนะครับประมาณ3ลิตรนะครับ ก็ค่อยๆแล้วก็วัด โอเคออกมานะครับ แล้วก็บันทึกอ่านค่านี้เพื่อความแน่นอนนะครับ ก็ ที่ได้วัดนะครับ ก็จะได้เป็น3ลิตรนะครับ